สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วเกินไป จาก อี พี ที่แล้วผมได้ อ่านมาหนึ่งอันและผมก็ได้มีม้าเป็นของตัวเองเพื่อนๆดูดิ วู้ วู้ ซึ่งผมตั้งชื่อให้มันชื่อว่าน้ำตาลนะเพื่อนๆดูดิ ตาลวู้กระโดด เก่งไหมเพื่อนดูดิ และจาก อี พี ที่แล้วผมได้ไปตัดต้นไม้เพื่อจะเคลียร์พื้นที่และก็สร้างบ้านนะเพื่อนๆและ ผมคือหัวหน้าหมู่บ้านนี้นะเพื่อนๆชื่อว่า กินโทกินะเพื่อนๆผมจะเป็นหัวหน้าหมู่บ้านนี้เองนะเพื่อนๆโอเค ผมจะพาไปดูนะครับว่าผมจะสร้างบ้านตรงไหน หัวหน้าหมู่บ้านมันต้องอยู่ที่สูงสิเพื่อนๆดูดิปุ๊บกระโดดน้ำตาลกระโดด ผมบอกให้กระโดด ไป ไป จากที่ผมดูลาดเรานะเพื่อนๆ ผมจะสร้างบ้าน ตรงนู้นโอ้โอ้น้ำตาลติดบั๊กโอ้ ไป บนนู้นนะเพื่อนๆนี่ไง กระโดดดีน้ำตาลลูกพ่อกระโดด นี่ไงเพื่อนๆ ผมกะว่าจะสร้าง บ้านตรงนี้นะ หัวหน้าหมู่บ้านต้องอยู่สูงๆสวยเลยเพื่อนๆดูดิ ผมจะปูพื้นนะเพื่อนๆวู้ ผมจะเอาน้ำตาลไปเก็บก่อนนะเพื่อนๆเฮ้ยนี่มันอะไร ระฆัง น้ำตาลลูกพ่อไปดิ จ้อจ้อ โอ้เพื่อนๆดูแมวดิ โอเคน้ำตาลอยู่นี้นะเพื่อน เดี๋ยวพ่อไปก่อน จุบจุบจุบ โอเค อี พี นี้เราก็มาสร้างบ้าน นะเพื่อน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  โอเค ปูพื้นก่อน ไม่ขุดดินจากตรงนี้เพื่อน อย่าเคลียร์พื้นที่ปูพื้นก่อนนะ โยโยโย เออจากคลิปที่แล้วมันตัดไปดื้อๆนะเพื่อนๆผมกดอัดอยู่ปรากฏว่าสงสัยมือไปโดนปุ่มยกเลิกอัดนะเพื่อนๆจบเลย ที่จริงผมอัด อัดไปเยอะอยู่นะเวลา นี่ผมก็มาเริ่ม อี พี ที่สองเลยเพื่อนๆ มันก็ไปไกลกว่าเดิมเพื่อนๆโอเค เราจะมาปูพื้นแบบนี้ บ้านหัวหน้าหมู่บ้านต้องใหญ่ดีเพื่อนๆว่าไหม ผมจะเอา ผมจะดูแลหมู่บ้านนี้เองเพื่อนๆคิดไว้แล้ว ต้องขุดดินอีก หัวหน้าหมู่บ้าน ขุดไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ ขุดไปขุดไป ผู้แม่สาวน้อย ดูเสียงเจ้าสิ ข้าคือหัวหน้าหมู่บ้านนะครับ โอ้ไปเราจะทำบันไดด้วยนะเพื่อนๆ บันไดลงอย่างสวยเพื่อนๆ ขุดไปขุดไป โอ้ต้นไม้ลอยได้เพื่อนๆเลย ตัดออกไปต้นนี้ เอาเอาเอาไม่ถึงอีก โอ้ เดี๋ยวผมจะสร้างบ้านให้สวยด้วยนะเพื่อนๆ ชุบชุบชุบ อี พี หนึ่งอาจจะ อี พี หนึ่งอาจจะสั้นหน่อยนะเพื่อน พอดีผมกดไม่เงยมือไปจะถ่ายรูปหน้าปกอะพอดีว่ามือมันไปโดนไง เลยได้ ไม่จุใจนะเพื่อน อี พี นี้จุใจแน่ๆ กดไปกดไป เดี๋ยวอู้ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตาม ผมอาจจะลงคลิปทุกวันนะเพื่อนๆ แต่ไม่รู้เวลานะเพื่อนๆ อาจจะปิดทำไมเนี่ย ว่าผมต้องทำงานนู่นทำงานนี่ มาทุกวันแน่นอนผมคิดว่าจะลงมดด้วย แต่ว่าผมคิดว่าเอาชีวิตรอดทั่วไปก่อน เบสิกก่อนดีกว่า อยากลงมดมังกรที่จริงอ่ะ แต่กลัวมัน น่าเบื่อกันไป เอาชีวิตรอดธรรมดาก่อนดูดิว่าจะไปได้ถึงไหน ผมกะว่าจะเป็นหัวหน้าหมู่บ้านด้วยเนี่ย ผู้นำหมู่บ้าน ไม่ใช่เป็นผู้ใหญ่บ้านนะพวกนะ ผมจะพัฒนาประเทศนี้ให้เจริญให้ดูเพื่อนๆ ขุดไป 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 ต้นนี้ควรเอาออกแน่เดี๋ยวผมไปคาบขวานก่อน โอ้ต้นไม้ควรเอาออกสองต้นเลย ปับปับปับ ปับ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  ขุดออกไป หนึ่งสอง สาม สี่ โอเคขั้นตอนแรก ผมจะสร้างบันไดก่อนนะเพื่อนๆอ๋อ บันไดต้องกว้างประมาณนี้ หัวหน้าหมู่บ้านปั๊บ ปั๊บ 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 ปั๊บโอเค ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บเอาเว้ย ปั๊บ ปั๊บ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  ชุบ ชุบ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  ชุบ ชุบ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  ครับโอเคเพื่อนๆเราจะไปคาบบันไดกันนะ พื้นมันต้องปูด้วยดินอีกดิ มันยังเป็น พื้นที่ลุ่มอยู่เลย ขุดออก ขุดออก ขุดออกขุดออกขุดออก โอเค บ้านเราต้องเจ๋ง ขุดขุด ขุด โอเคผมจะไปคาบบันไดก่อนนะเพื่อนๆชุบชุบเอ้าเฮ้ยน้ำตาลออกมาทำไม แม่งเอ้ยน้ำตาลไม่ฝากพ่ออีกแล้วลูก อู้ปุ้มกระโดด เฮ้ยเสียงอะไรวะ เพื่อนๆนี่ก็มืดแล้วเพื่อนๆเราจะไปคราฟบันไดแล้วก็นอนเลย แย่งไอ้หนูแน่นอนอีก บันได สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่สิบหกสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สี่สี่เจ็ดยี่แปดสี่แปดสามสอง เจ็ดพอ ยี่สิบเก้านอนได้ยัง โอ้ยังไม่มืดเลยเพื่อน ผมว่ามันมืดแล้วเพื่อน เอามานอนแย่งอีก โอเค เอาเอาไหนไหนทางออกเนี่ยโอ้บัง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 อีก ปิดได้ด้วย เอาดี